สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนดาเนาะจ้ะมื้อนี้ดาสิพามาเฮ็ดซูเนี่ยจ้าเพื่อนๆซูแมกเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้บ่ค่อยงาม ปีกายนี่งามงามปีนี้บ่ค่อยงาม อาจจะเป็นเพราะอากาศเด้อจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ปีกายนี่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าเพิ่นมีหลายสายพันธุ์เด้อจ้ะเพื่อนๆบางไออีกสายพันธุ์หนึ่งนั่นนะเพิ่นจะเบื่อเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวดาพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อีกสายพันธุ์หนึ่งจะเบื่อ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนดาเนาะจ้ะมื้อนี้ดาสิพามาเฮ็ดซูแม็กที่เนาะจ้ะเนาะที่หลังจากดาพาไปเก็บซูแม็กในป่าแล้วนี่จ้ะ ซูแม็กที่ดาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะหน่วยบ่ค่อยงาม แต่ว่าประโยชน์เยอะประโยชน์ก็ยังคงคือเก่าเด้อจ้ะวิตามินซีสูง ลดความดันเด้อจ้ะลดความดันแล้วก็ สามารถบรรเทาอาการไข้อาการเจ็บคอจังซี่เด้อจ้ะเดี๋ยวนางสิเฮ็ดชาจากซูแม็กเดี๋ยวก่อนอื่นนางก็ต้องล้างซูแม็กก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้าแล้วแต่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังมาเป็นกำลังใจให้ดา ดาก็สิพยายามหาสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับผักป่าหญ้ากินได้ที่อยู่ในอเมริกาเด้อจ้าแล้วมาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้รับรู้เนาะจ้าเนาะโดยเฉพาะคนที่อยู่แถวอเมริกาหรือว่าอยู่ยุโรปเพราะว่าเฮามีพืชมีสมุนไพรคล้ายๆกันเนาะจ้ะก็สามารถเอาไปดัดแปลงในชีวิตประจำวันได้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวตามดามาเลยจ้ะเดี๋ยวดาพาล้างซูแม็กเด้อจ้ะ ก่อนอื่นไปล้างซูแม็กให้สะอาดเด้อจ้ะเด้อ ซูแม็กนี่สามารถเอาไปประกอบอาหารเพื่อต้องการรสเปรี้ยวได้เด้อจ้าเพื่อนๆโดยจะแกะเอาตั้งแต่เมล็ดเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้ดาเฮ็ดเป็นช่อเลยเพราะว่าดาจะเฮ็ดชาซูแม็กซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ วิตามินซีจะสูงหลายจ้ะซูแม็กนี่ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนำเด้อจ้า สรรพคุณอันอื่นก็สามารถลดอาการไข้อาการเจ็บคอจากไข้หวัดนำเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า จะเป็นอันเสร็จเนาะจ้ะเนาะล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวดาก็จะไปต้มน้ำจ้าโดยดาจะใส่น้ำ ล้างเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า ก่อนอื่นไปล้างซูแมกให้สะอาดเด้อจ้ะเด้อ ซูแมกนี่สามารถเอาไปประกอบอาหารเพื่อต้องการรสเปรี้ยวได้เด้อจ้าเพื่อนๆ โดยจะแกะเอาตั้งแต่เมล็ดเนาะจ้าแต่ว่าอันนี้ดาเฮ็ดเป็นช่อเลยเพราะว่าดาจะเฮ็ดชาซูแมกซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ วิตามินซีจะสูงหลายจ้ะซูแมกนี่ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนำเด้อจ้า สรรพคุณอันอื่นก็สามารถลดอาการไข้อาการเจ็บคอจากไข้หวัดนำเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า จะเป็นอันเสร็จเนาะจ้ะเนาะล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวดาก็จะไปต้มน้ำจ้าโดยดาจะใส่น้ำ ล้างเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้าดาจะใส่น้ำไอ้2ถ้วยตวงเด้อจ้าใส่น้ำ2ถ้วยตวงเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะต้มน้ำให้เดือดเลยจ้า เพื่อนๆจ้าน้ำก็เดือดแล้วเนาะ นางปิดไฟเลยเด้อจ้า นางจะเติมน้ำผึ้งเด้อจ้าน้ำผึ้งบ่ให้เห็นยี่ห้อเนาะจ้านางจะเติมน้ำผึ้งลงไป แต่ว่านางจะแยกก่อนเด้อจ้าจะบ่เอาน้ำผึ้งลงไปใส่อัน จะละลายน้ำผึ้งก่อนเนาะจ้าตอนนี้จะละลายน้ำผึ้งก่อน เมื่อละลายน้ำผึ้งดีแล้วเด้อจ้าละลายน้ำผึ้งดีแล้วนางจะแยกน้ำผึ้งไว้ เพราะว่าจะเติมน้ำผึ้งในที่หลังเนาะจ้า แล้วก็จะเอา น้ำร้อน แช่ลงไปจ้า แล้วค่อยๆใส่ซูเมกลงไปเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า น้ำผึ้งนะ เดี๋ยวนางจะเอามาเติมข้างหลัง จะเห็นเลยจ้ะว่าสีจะออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวนางจะมาบอกถึงประโยชน์ของซูแม็กหลังจากนางเฮ็ดเสร็จแล้วจ้ะ แช่ไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ กดลงไปเนาะจ้ะ ปิดฝาจ้า เดี๋ยวอีก 30 นาทีเฮามาเบิ่งกันเนาะจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้า ก็ได้เวลาแล้วเนาะ นี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะ นางก็สิกรองเอาน้ำของซูแม็กนี่จ้ะ ก็จะเห็นว่านี่คือน้ำผึ้งที่อันเฮาละลายไว้แต่ตอนที่แรกเนาะจ้ะเนาะ เอาลงไปผสมกันกับน้ำของซูแม็ก นี่เฉพาะคนที่อยากกินหวานเด้อจ้ะ คันบ่อยากกินหวานก็บ่ต้องอันใส่ลงเด้อจ้ะ เดี๋ยวนางจะเอาใส่แก้วมาเบิ่งสีสันที่สวยงามของซูแม็กกันจ้ะ แก้วประจำตัวของนาง <laughs> ได้แล้วจ้าเพื่อนๆจ้า น้ำซูแม็ก เดี๋ยวเฮาไปดื่มนำกัน แล้วไปเว้าถึงสรรพคุณของประโยชน์ซูแม็กกันจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกๆคน หลังจากดาเฮ็ดซูแม็กไอชาแล้วดาก็สิพามาดื่มเด้อจ้าเด้อ รสชาติของไอชาซูแม็กนี่จะคล้ายๆกับมะกอกเด้อจ้ะ มะกอกที่เฮาใส่ตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ ผสมกับมะขามป้อมเนาะจ้ะ รสชาติจะผสมกันสองอย่างเลย จะแซ่บจ้ะ จะแบบว่าเปรี้ยวกลมกล่อมเนาะจ้ะเนาะ และประโยชน์ของซูแม็กนี่ก็จะมีได้หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ ไออย่างผู้หญิงเฮาไอปวดท้องเนาะจ้ะ ไอโดยไออาการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ซูแม็กนี่ก็สิซ่อยบรรเทาอาการได้เด้อจ้ะ แล้วในผู้หญิงที่ให้นมบุตรนี่เนาะจ้ะเนาะ ซูแม็กอันนี้ก็สิสามารถซ่อยเพิ่มน้ำนมให้แก่สตรีที่ให้นมบุตรเด้อจ้ะ แล้วก็ไอซ่อยลดน้ำตาลในเลือดได้นำจ้ะเพื่อนๆจ้า ลดน้ำตาลในเลือดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ซ่อยเสริมสร้างไอกระดูกของเฮาให้แข็งแรงกว่าเก่าเนาะจ้ะ สิถามว่าเป็นหยังซูแม็กคือมีคุณสมบัติแบบนั้น เพราะว่าซูแม็กมีวิตามินหลายอย่างจ้ะ เดี๋ยวดาจะมาเว้าถึงเนาะจ้ะ ตอนนี้เอาประโยชน์ก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็สามารถลดน้ำตาลในเลือดแล้ว แล้วก็สามารถใช้ได้ดีสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานเด้อจ้ะเนาะ เพราะว่าไอเพิ่นลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วผู้ป่วยเบาหวานนี่ก็สิสามารถควบคุมน้ำตาลได้ เพราะฉะนั้นหากผู้ป่วยเบาหวานสามารถดื่มชาซูแม็กได้มื้อละแก้วนี่ก็จะดีหลายจ้ะ แต่ว่าอย่าให้หลายกว่านั้นเนาะจ้ะเนาะ แล้วอีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ซ่อมแซมกระดูกที่สึกหรอก็เสริมสร้างให้แข็งแรงกว่าเก่าเนาะจ้ะ นั่นก็คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเพิ่นเนาะ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างต่อไป สารอาหารในซูแมกนี่เนาะสามารถช่วยป้องกันเชื้อราจ้ะ และก็ป้องกันการอักเสบจากการติดเชื้อเด้อจ้ะ หากแม่นเฮาถืกมีดบาดถืกอิหยังก็ตาม เฮาสามารถเอาซูแมกนี่เนาะละลายน้ำ ละลายน้ำแบบเข้มๆข้นๆ แล้วก็เอาน้ำที่ได้จากละลายนั้นมาการทาแผลของเฮาเป็นการป้องกันเชื้อรา ป้องกันการอักเสบ ป้องกันเชื้อโรค เพราะว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ จะเฮ็ดให้แผลของเฮาบ่อักเสบจ้ะ นั่นคือสรรพคุณอีกอย่างต่อไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ยังสามารถป้องกันต้านทานอนุมูลอิสระได้หลาย เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับว่าสามารถป้องกันการก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งประมาณนี้เนาะจ้ะ นั่นก็คือผลคร่าวๆที่เพิ่นได้เว้ามาเด้อ และในซูแมกนี่มีหยังบ่ มีวิตามินซีสูงจ้ะ แล้วก็มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียม มีแมกนีเซียมจ้ะ นี่ก็เป็นสารธาตุอาหารที่เพิ่นมีเป็นสารหลักๆเนาะจ้ะเนาะ คันประโยชน์ของซูแมกมีหลายแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองกินลองชิมเบิ่งเด้อจ้ะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในเขตฝั่งอเมริกา หรือว่าฝั่งยุโรป หากมีพืชสมุนไพรซูแมกนี่ก็ศึกษาเรียนรู้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าสรรพคุณเพิ่นเยอะ อย่าสมองข้าม แล้วก็อย่าสับสนเด้อจ้ะ ระหว่างซูแมกพิษกับซูแมกที่กินได้นะ เดี๋ยวเขาลองชิมเบิ่งก่อนจ้ะ ยิบ ชื่นใจจ้ะเพื่อนๆจ้า ชื่นใจ แล้วซูแมกพิษกับซูแมกที่กินได้ ซูแมกจะมีหลายสายพันธุ์ ซูแมกพิษเนี่ยนะ ใบของเพิ่นจะลื่นจ้ะ จะบ่มีขน แล้วหน่วยของเพิ่นออกมานั่นนะ จะเป็นพุ่มเป็นพวงเป็นช่อ ช่อใหญ่ๆ แตกออกคือดอกไม้นี่จ้ะ แล้วอันช่อก็จะเป็นสีขาว แต่ว่าซูแมกกินได้นั่นนะ ลักษณะเวลาเพิ่นออกดอกออกมา ออกจะติดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จะบ่แตกออกเป็นช่อ บ่แตกออกเป็นพุ่มเป็นพวง แล้วเพิ่นจะมีสีแดงจ้ะ ซูแมกพิษ คันแม่นเฮาไปจับไปบาย เฮาจะคันเด้อจ้ะ แล้วก็มีพิษหลายๆอย่างที่ดายังบ่ได้ศึกษาเรียนรู้ ดาก็อยากขอเตือนเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้ะ บ่ว่าการจะเป็นกินสมุนไพร กินผักป่า กินเห็ด หรือว่ากินอิหยังก็ตาม เฮาต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีจากข้อมูล จากหลายๆแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เนาะจ้ะ แล้วคันเฮาบ่แน่ใจ เฮาก็อย่ากิน ก็จนกว่าว่าเฮาจะแน่ใจ ว่าอันนั้นคือแม่นพืชที่ถูกต้อง ใช้ประโยชน์อันใดแน่ เฮาต้องรู้จัก เฮาต้องศึกษาเรียนรู้ให้แน่นอน ให้แน่ใจก่อนที่เฮาจะกินเด้อจ้ะ แล้วก็ดาก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้ะที่มารับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปดีๆต่อไปเนาะจ้ะ เพราะว่าดาก็สิหาความรู้ หาสาระเกี่ยวกับผักป่าสมุนไพร หญ้ากินได้ หรือว่าเห็ดกินได้เนาะจ้ะเนาะ เฮาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เฮาต้องศึกษาให้หนักกว่าเก่าจ้ะ ในการจะกินอิหยังก็ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าของบ้านเพิ่นบางอย่างก็บ่คือของบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ขอ ให้เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาได้เฮ็ดคลิปวิดีโอดีๆต่อไป แล้วเราจะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ก็หวังว่าไอ้ความรู้ที่ได้เนี่ยจะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนบ่หลายก็น้อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปจ้า ทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง